วันแรกที่หงเดินเข้าทาง Medi Hair หงยังแบบพี่คะหนูตื่นเต้นมากเลย คือหนูกลัวจะเจ็บไหมแต่สุดท้ายแล้วในระหว่างการทำคือหงชิลมากๆ คือรู้สึกประทับใจมากๆ รู้สึกว่าเราเลือกถูกมากๆเลย สวัสดีค่ะหงนะคะ หงได้รับการปลูกผมจากทาง Medi Hair ครบ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าผลลัพธ์เนี่ยเป็นที่พึงพอใจมากๆ หลายๆ คนทักกันเข้ามาเยอะเลยว่ารูปผมเนี่ยหนาขึ้นแล้วก็กรอบหน้าเนี่ยชัดมากขึ้นเลยนะคะ ก็คือแบบว่าที่ปลูกไปมีความธรรมชาติมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญไม่บวมไม่ช้ำเลยและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะคะค่ะที่กังวลในการปลูกผมหงอยากบอกเลยนะคะ ว่าหงเป็นหนึ่งในนั้นที่เคยกลัวการปลูกผมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการกลัวบวม กลัวช้ำกลัวเจ็บ หรือว่ากลัวไรผมไม่สวย แต่จริง ๆแล้วนะคะ พอแบบได้ปลูกกับคุณหมอเอมกับทาง Medi Hair นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยที่แบบว่าเอ้ยจะกลัวบวมกลัวช้ำหรือว่าจะกลัวแบบว่าเจ็บนะคะ ทางทีมแพทย์เขาเก่งมากๆ ไว้วางใจได้เลยค่ะ คือรู้สึกประทับใจมากๆ รู้สึกว่าเราเลือกถูกมากๆ ที่เลือกทาง Medi Hair ให้ดูแลในการปลูกผมครั้งนี้นะคะ
ใครที่อยากปลูกผมให้ได้ผลลัพธ์ดีๆเนี่ย แวะเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ที่ Medi Hair Clinic เลยนะคะ